เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับที่ได้รับเข้าสู่ช่อง OverZone กันอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาไปดูเป็นเซิร์ฟเวอร์ advance นั่นเองหรือว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ล่วงหน้าที่กำลังจะอัปเดตมาในเซิร์ฟเวอร์จริงหรือว่าเซิร์ฟเวอร์หลักที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ให้ทดสอบก่อนว่าอันไหนเนี่ยมีบั๊กหรืออะไรก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์จริงๆนะครับอันนี้หลายๆคนก็คงจะรู้จักและบางคนอาจจะไม่รู้เนี่ยก็ขออธิบายไว้ก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเป็นเซิร์ฟ advance นะครับก็คือจะเป็นบัตรคูณ2นั่นเองนะครับที่กลับมาแล้วนะครับผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ปะผมไม่น่าจะมีนะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน้อยมากนะที่จะมีบัตรคูณ2ไว้ในตัวนะน้อยมากแหละผมว่าใครมีลองแสดงตัวให้หน่อยนะครับผมเชื่อว่าแต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนก็แบบมีเยอะแล้วก็ใช้จนแบบหมดอะเมื่อก่อนผมแบบมีเป็นแบบเป็นพันใช่ไหมหลายๆคนก็หลายพันใบอะแล้วก็แบบใช้ทีเดียวหมดเลยเพราะไม่รู้ว่ามันจะไม่กลับมานะครับแต่จริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวมานะว่ากำลังจะกลับมานะครับไม่รู้ว่ามีข่าวหรืออะไรนะแต่ว่าผมไปเห็นที่มามันแล้วนะว่าเราจะได้รับได้ยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าจะเป็นยังไงจะมีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าผมมั่วนะครับแล้วก็จะพาไปดูเป็นเซิร์ฟเวอร์ advance ด้วยนะครับเกี่ยวกับของอัปเดตใหม่หรือว่าจะเป็นพวกสนามฟุตบอลใหม่นะครับมีตัวละครใหม่ตัวคู่หูใหม่จะพาไปดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไหนๆก็มาแล้วผมขอสุ่มหน่อยละกันนะอยากสุ่มแบบอวดคนดูอะไรเงี้ยนะตัวนี้ผมยังไม่สุ่มเลยก็ขออนุญาตสุ่มในคลิปนี้ละกันนะก่อนที่จะไปดูนะถ้าใครไม่อยากดูผมสุ่มก็รอกรอไปเลยก็ได้นะครับผู้ชมครับก็ดูหน่อยละกันเถอะนะผมจะสุ่มเป็นเอาออกละกันนะผมอยากรู้ว่าผมจะได้ตัว M1887 ตัว Sterling Conqueror ตัวนี้เนี่ยกี่เพชรนะผมก็ค่อยไปอัพทีหลังนะแต่คลิปนี้คือจะมาสุ่มไปก่อนนะครับปั๊บ9เพชรก็แบบถ้าแบบผมได้9เพชรมันก็เวอร์เกินป่ะแบบเกินมนุษย์อ่ะเห็นไหมผมก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็อ่อยไปก่อนละกันนะครับ29เพชรเป็นไงคุณผู้ชมครับปั๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยฮะ Ice Wall นะครับคุณผู้ชมครับโอเคต่อไปนะครับ49เพชรนะผมดูแล้วนะคงจะแบบหมดตู้แง่ๆนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วคุณครับ99เพชรถือว่ายังไม่น่าเกลียดนะเว้ยเฮ้ยถ้าได้ตัวนี้ถือว่ายังดีนะ แหม ไม่ยอมเลยนะไม่ยอมปล่อยเลยนะล็อกไม่ปล่อยเลยเนอะ ล็อกปะเนี่ยถามจริง มีตู้ไหนไม่ล็อกบ้างเปล่าผมถามจริงเหอะ ดูดิแล้วคือแบบรอผมด้วยนะแบบผมโคตรสาดีแบบดีใจอยากคิดว่าได้ปืนแล้วดูดิโอ้โหล็อกครั้งสุดท้ายอีกแล้วนะครับ999เอ้ย499เพชรสุดท้ายนะครับได้มาแล้วนะ M1887 Steering Conqueror นะครับ สวยจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปอัปเกรดแล้วก็เอาท่าทางมาแล้วล่ะแต่ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวคนดูจะแบบเบื่อเอานะครับเอาว่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่เซิร์ฟเวอร์ Advance กันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยเอาละครับผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์ Advance เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเซิร์ฟเวอร์ Advance มันมีอะไรใหม่กันบ้างนะครับนี่เลยคร่าวๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็พวกนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้นะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ชั่วคราวนะครับก็มันจะมีเพชรแจกให้เราไปทำภารกิจไปดูแบบอะไรพวกนี้ให้แค่ทดสอบนะก็ไม่ต้องดีใจว่าจะได้เพชรเยอะแยะมากมายนะไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมครับ มันใช้จริงๆไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ปิดแล้วเซิร์ฟนี้นะผู้ชมครับตัวไอเทมก็จะไม่มีอะไรนะครับผู้ชมครับทีนี้เรามาดูทางด้านของตัวละครกันดีกว่านะครับตัวละครอย่างแรกเลยนะครับนี่ตัวละครอัปเดตใหม่นั่นคือจะเป็นตัวละครที่มี skill ชื่อว่า skill นะไม่ใช่ตัวละครนะมันชื่อว่า Rebel Rush นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่า skill ของมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกคลิปแยกละกันนะครับเผื่อใครอยากดูนะครับผู้ชมครับก็คือจะเป็นคล้ายๆ The Flash เลยนะตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบ skill speed rush อะแบบกดปุ๊บไปเลยนะครับผู้ชมครับโอ้โคตรแรงนะโคตรโกงด้วยตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้นะ A124 เนี่ยจะปรับด้วยนะถูกปรับให้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับคุณครับน่าจะปรับให้ดีขึ้นนะแล้วก็มีตัวละครก็มีแค่ตัวเดียวนะจริงๆมันมี2ตัวนะแต่ว่าเขาแอบไว้อยู่นะเป็นตัวละครผู้หญิงนะผมก็ไปแอบเห็นมาแล้วแหละแต่ตัวละครผู้ชายนี่ก็หล่อจัดนะผมผู้ชมครับหล่อไม่แพ้กันเลยนะครับก็ตอนนี้คือถ้าถามว่าทำไมมันยังเป็นตัวเป็นเหมือนอดัมนะจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันก็คือเขายังไม่ออกแบบตัวละครออกมาหรือว่าไม่อยากให้เราเห็นก่อนเนี่ยก็คือแค่ออกแบบ skill ให้มาทดสอบเนี่ยว่า skill เนี่ยมันดีหรือเปล่าแค่นั้นนะครับผู้ชมครับทีนี้เรามาดูทางด้านของคู่หูกันดีกว่านะคู่หูมีชื่อว่าแฟงนั่นเองนะครับนี่เป็นคู่หูหมาป่านั่นเองนะครับนี่ เป็นหมาป่าตัวนี้นะครับผู้ชมครับก็จะต่างจากหมาเหล็กตัวนู้นนะครับผู้ชมครับตัวนี้ skill ของเขาก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโดนล้มโดยศัตรูเนี่ยมันถูกล้มโดยศัตรูคู่หูก็จะรับ10 EP นะครับถ้าเกิด EP ถ้าเกิด HP เต็มหรือจะได้รับ HP 5 หน่วยนะครับถ้าหากว่า HP ไม่เต็ม HP กับ EP ก็ได้รับไม่เกินจากค่าสูงสุดนะครับก็สรุปได้ว่าจะได้รับเป็น 10 EP นะครับถ้าแบบEP ไม่เต็มก็คงจะได้เป็น HP แทนหรือเปล่าอันนี้ผมยังอ่านยังไม่เคลียร์นะครับอันนี้ลองไปอ่านกันดูนะครับก็คือไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ผมว่ามันก็แบบไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก็เหมือนแบบกินเห็ดนั่นแหละตัวนี้ก็คือจะเป็นให้เลือดสีเหลืองนั่นเองประมาณนั้นแหละก็คงจะเป็น skill ประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะมาทดสอบไปดูแล้วกันถ้าใครอยากรู้ว่ามันโกงจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็นน้องแฟงนั่นเองนะครับผู้ชมครับ สายดุนะครับนี่ หมาป่านะครับผู้ชมครับก็ skill ก็คือให้แบบเพื่อนร่วมทีมเราล้มล้มโดยศัตรูนะไม่ใช่ล้มโดยเราไปแกล้งเพื่อนวันนี้ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวใครแบบคิดชั่วอีกแบบฆ่าเพื่อนอันนี้ก็น่าเกลียดเกินนะ <laughs> คุณผู้ชมครับทีนี้ก็จะพาไปดูเป็นตัวการ์ดคูณ2นั่นเองเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงพูดว่ามันจะกลับมาแล้วเดี๋ยวก่อนที่ไปการ์ดคูณ2นะคุณผู้ชมครับเราก็พูดไปด้วยก็พาไปดูโซนฟรีสไตล์กันใหม่ละกันนะครับนี่ก็คือจะมีโซนฟรีสไตล์แยกกับย่านคนชิลแล้วนะถามว่าย่านคนชิลคืออะไรก็คือโซนแชทนั่นแหละปกติเนี่ยมันก็จะอยู่ในห้องเดียวกันแล้วก็เราวับไปหากันได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือเขาจะแยกโซนกันแล้วนะครับนี่คือพูดคุยโดยเฉพาะเลยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นโซนนี้เลยนะอาจจะแยกกันนะนี่คือย่านคนชิลเนี่ยครับผู้ชมครับนี่แล้วก็มีสนามฟุตบอลมาใหม่นะครับทีนี้ก็จะมีตัวบัตรการ์ดคูณ2แต้มแรงนั่นเองแล้วก็การ์ดแรงไม่ลดเนี่ยกลับมาแน่นอนนะใน patch หน้าเนี่ยกลับมาแน่นอนนะผมค่อนข้างมั่นใจเพราะผมได้ไปเล่นในตัว Advance ของมือถือเนี่ยผมแบบมันเด้งขึ้นมาเลยอ่ะมันเด้งเป็นแบบได้รับฟรีเลยผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันได้มาแบบนี้เลยนะผมก็ไม่รู้ว่าผมไปทำภารกิจหรือไปทำอะไรมานะผมถึงได้มานะแต่ในตัว ในคอมเนี่ยผมไม่ได้นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันใช้เกณฑ์อะไรในการได้รับเนี่ยแต่ว่าก็คงจะเป็นแบบได้รับเฉพาะมือถือหรือเปล่านะเพราะว่าคอมเนี่ยเขาไม่แนะนำอยู่แล้วนะว่าเล่นในคอมเนี่ยก็คือไม่อยากให้ได้แต้มแรงคูณ2หรือเปล่าว่าในคอมมันก็จะโกงอยู่แล้วใช่ไหมมันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือเราอยู่ในสนามฟุตบอลมาใหม่นะก็อธิบายไปด้วยละกันนะก็คือนี่เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปหรือว่ารูปไปดูน่าจะขึ้นในแล้วนะครับนี่ก็คือจะเป็นคลิปตัวนี้นะผมได้รับมาเลยนะก็ได้รับจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ไปตัดต่อแต่อย่างใดนะก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบต้อนรับกลับมานั่นเองนะก็คือคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรประมาณนี้กิจกรรมประมาณนี้เลยนะแบบคนที่ไม่ได้เล่นแบบ7วันหลายวันอะไรประมาณนี้เข้ามาทีหนึ่งก็จะรับแบบเป็นของต้อนรับกลับคืนนั่นเองนะก็คงจะได้รับรูปแบบนี้นะสำหรับการ์ดคูณ2ใน patch หน้านะหรือว่าก็น่าจะมีภารกิจเพิ่มเติมนะแต่ก่อนเราได้ยังไงนะเอาเป็นแบบ token rank ไปแลกใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเขาไม่ได้แล้วแบบนั้นก็คือมันจะโกงเกินไปบางคนก็แบบโอ้โหแบบเป็น grandmaster โกงเกินนะครับคุณผู้ชมครับบางคนแต้มสูงเกินนะคุณผู้ชมครับก็อาจจะมีการแลกเวอร์เกินแต่ก่อนแบบมีแบบเป็นพันพันใบเลยเฉพาะของผมเนี่ยมีเป็นพันใบเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ น่าจะกลับมาใน patch หน้านะครับซึ่งคงจะอัปเดตเดือนหน้าละมั้งคุณผู้ชมครับก็ประมาณปลายเดือนนี้แหละก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่แล้วนะแล้วก็การ์ดคูณ2เนี่ยผมเชื่อว่ากลับมาแน่นอนนะเพราะว่าผมไปเห็นมาแล้วมันมาแบบออกแบบมาใหม่แล้วอ่ะหน้าตามันแบบดูล้ำดูสมัยดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะหายไปหลาย patch มากเลยนะหายไปแบบหลายเดือนแล้วอ่ะใครที่มีคือถือว่าก็อย่าเก็บไว้ดีกว่านะอย่าใช้ดีกว่านะก็เก็บไว้แบบเดี๋ยวก็เราดูดีกว่าว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่มาแน่นอน 100% นะผมฟันธงเลยว่ามาแน่นอนใน patch หน้านะเจอกันเลยนะครับสำหรับการ์ดแต้มแรงคูณ2แล้วก็การ์ดแต้มแรงไม่ลดนะเพราะว่าผมได้รับมาแล้วนะล่าสุดเนี่ยได้รับมันแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยว ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะโอ้ก็รอเลยรอใช้กันเลยใน patch หน้านะครับทีนี้ก็มาอยู่กันในฟรีสไตล์ก็มาพูดถึงฟรีสไตล์ดีกว่านะครับนี่ก็คือจะเป็นโซนย่านคนชิลนะตรงนี้ก็จะเป็นฟุตบอลนะสามารถเล่นได้แต่ตอนนี้ก็คือยังพัฒนายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะก็คาดว่าไม่แน่ว่าจะได้มาใน patch หน้าหรือเปล่านะต้องรอติดตามนะครับผู้ชมครับ ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะไว้คลิปหน้าจะมาอัปเดตอีกทีละกันเพราะคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole. I said, okay, Sarah.